เมื่อกี้นี่ คนแหน่กันอยู่บอนนั่นน่ะร้านขายอันนั้นบึกยางอะ ว่าไหนใครแน่ ว้าวทุกคนตึกนี่ สวยงามดิ สบายดีสบายดีทุกคนตอนนี้ศูนย์กา อยู่ที่ถนนเยาวราชเนาะหลังจากที่มาจาก ไอคอนสยามมาจากท่าเรือศรีพระยานั่นเอง เมื่อนี้ศูนย์จะพาทุกคนมาเบิ่งภาพบรรยากาศเนาะปัจจุบันนี้ว่า ถนนเยาวราชนี่หลังเปิดประเทศนี่ว่าจะมีคนหลายส่ำใดเนาะจะมีคนคึกคืนส่ำใดนั่นเอง ซึ่งก็บ่ได้มาล้นแหละทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าจะเป็นจังไดนั่นเอง เลยศูนย์ก็เดินมาแต่ เดินเอาแล้วทุกคน ศูนย์ก็ย่างมาตั้งแต่เพิ่นได้ท่าเรือศรีพระยาเนาะประมาณหนึ่งกิโลนั่นเองเป็น มา ถนนเยาวราชเนี่ย ประมาณหนึ่งกิโลเนาะ แถวนี้ศูนย์บ่ทันเคยย่างเลยเคยย่างแต่จุดกลางๆของนั้น ของถนนเนาะ ถนนเยาวราช ถนนเยาวราชเนี่ยคันเป็นยามกลางเว้นนี่เพิ่นจะขายของแบบ ดั้งเดิมเนาะ พอตกตอน ค่ำๆหรือว่าไปหาตอนแบบเลิกๆก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคนจะเป็นร้านอาหารตามข้างถนนเนาะหรือว่า street food นั่นเองทุกคน ก็จะมีแบบจังซี่แหละนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติชาวไทยเนาะมา มาแบบว่ามาชมภาพบรรยากาศกลางคืนเนาะแล้วก็มาทาน ข้าวมากินข้าวนั่นเองอ่ะ จะประมาณนี้เลยรถรถก็ จะติดเนาะกลางคืนนี่ สองยามแลงๆจังซี่เอาแล้วทุกคนรถติด เดี๋ยวเราเดินไปเบิ่งคร่าวๆเนาะหลังเปิดประเทศนี่ว่ามันจะคึกคืนส่ำใด ศูนย์ก็บ่ได้มาประมาณเดือนสองเดือนเลย คึกคืนอยู่แล้วแหละทุกคน คึกคืนอยู่เนาะ บรรยากาศก็ดีอยู่ นี่ก็เป็นช่วงประมาณ ทุ่มหนึ่งทุกคน ทุ่มหนึ่งเป๊ะๆเลย เอ่อคนเริ่มหลายเลย เดี๋ยวเราไปเบิ่งอาหารการกินกัน บรรยากาศสวยงาม คนหลายคือเก่า มาเที่ยวได้คนหลาย คนหลายอหลี นี่ก็จะเป็นผลไม้ ผลไม้ก็มี คนหลาย โอ้โหทุกคนคนแหย่กันอยู่ คนแหย่กัน เริ่มแทบจะบ่ได้นะ เมื่อกี้นี่ คนแหย่กันอยู่บอนอันนั้นร้านขายอันนั้นบึกยางอ่ะ บ่อนนี่ใครแน่ เขาก็ ซื้อแนวกินมาเขาก็จะยืนกินอยู่ข้างทางเด้อแต่ก่อน คลิปนี้ก็จะขอย่างแค่พังเดียวเนาะย่างส่งแค่พังเดียวก็พอเลย ตึกนี้งามดิ อ่างขายทอง อ๋อจะเป็นตึก กินสัวเฮงหรือเปล่า ว้าวทุกคนตึกนี้ สวยงามดิ ไปเข้ามาซอยนี้ก็จะมี ร้านขายผลไม้หน่อย แล้วก็มีอีหยังนี่ทุกคน อีหยังเขินแมงหอดวะ <laughs> แมงหอดย่างก็มี นี่เนาะแล้วก็เป็นร้านอาหาร นี่ก็จะเป็นกุ้งเนาะกุ้งมังกร ซอยนี้มีของแปลกขายเนาะบ่แปลกหรอก มีงอทอด มีเงานะจ๊ะ เพิ่นอีสังเกาะ ภาษาไทย เอาเป็นว่าคลิปนี้ซุนกะจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ พอซุนกะจะเดินทาง กลับบ้านเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ ค่ำพอสมควรแต่ เดี๋ยวพาเดินทางข้ามถนน พร้อมๆกัน ซอยที่ว่าซุนจะกลับก็เป็นซอยเนาะไปหารถไฟฟ้า อันนั้นรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีบัตรบางกอกนั่นเอง คลิปหน้าพบกันใหม่ทุกคนบ๊ายบาย